สวัสดีครับ วันนี้อยากจะมาแนะนำเครื่องมือนะครับที่ช่วยให้พวกเราเนี่ยเรียนรู้เลขฐานสองได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเกิดยังไม่รู้ว่าเลขฐานสองคืออะไรนะฮะเลขฐานสองก็คือตัวเลขในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่สองค่านะฮะก็คือค่าศูนย์หรือไม่ก็เป็นค่าหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเป็นในทางดิจิตอลนะฮะหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะบอกว่าเป็น logic นะฮะไม่ว่าจะเป็น logic low logic high นะครับ logic ศูนย์ logic หนึ่งอันนี้ก็คือเลขฐานสองทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดเราเอาเลขฐานสองหลายๆหลักเนี่ยหรือที่เรียกว่าบิตเนี่ยฮะมาต่อกันเนี่ยก็จะกลายเป็นตัวเลขขึ้นมานะครับ ผมก็ได้ทดลองนะครับออกแบบชุดทดลองนะง่ายๆ โดยใช้โปรแกรม Tinkercad นะครับที่จะให้พวกเราเนี่ยแปลงเลขฐานสองให้กลายเป็นฐานสิบได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เรียนรู้จากการทดลองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะในหน้าจอก็จะประกอบไปด้วย เซเว่น segment นะครับหรือว่าตัวเลขตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อเข้า ไอ ซี แล้วก็มี dip switch นะครับไอตัวนี้เรียกว่า dip switch นะฮะ dip switch เนี่ยก็จะบอกว่าตัวเลขนะครับซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่สี่บิตนะครับอย่างเช่นนะครับเราเอาบิตสุดท้ายนี่ขึ้นนะครับก็จะกลายเป็นเลขหนึ่งเห็นไหมฮะอยากจะให้นับเป็นสองนะครับก็เอาหลักที่สองนี้ขึ้นมานะครับเนี่ยก็จะกลายเป็นเลขสองนะครับก็นับไปเรื่อยๆนะครับสามนะครับนะเอาลงมาแล้วก็นับสี่อย่างเงี้ยนะฮะก็คือเราต้องไปดูว่าเออค่าตัวเลขประจำหลักของ dip switch ตัวนี้เป็นเท่าไหร่นะครับก็อย่างเช่นนะฮะตรงนี้มีค่าเป็นหนึ่งนะครับมีค่าเป็นสองหลักที่สองนี่มีค่าเป็นสองนะครับหลักที่สามนี่มีค่าเป็นสี่นะครับหลักที่สี่นี่มีค่าเป็นแปดนะครับอย่างเช่นเราอยากจะได้เลขแปดนะครับแล้วก็เอาแปดขึ้นมานะครับอยากจะได้เลขเก้าก็คือแปดบวกหนึ่งนะครับก็เอาหลักสุดท้ายขึ้นมานะฮะก็เอาไปลองเล่นดูนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้แล้วก็ไปฝึกลองนับเลขฐานสองกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากติดตาม N Academy นะครับความรู้ย่อยง่ายสไตล์ N Academy ไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ